ระวังกันให้ดีลังรัดเป็นรองลึกแต่ว่ามันวางตัวเย่เป้
เปลี่ยข้าววัดก็ไปยาวไปยาวไป
นี่จามีกับ
อร่อยที่ก็ได้
สี่ต่อสี่ต่อ
มีเรากินเฟ่ปั้นดีกว่าเรากินเฟ่อร่อยที่
สู้หลังรัดไม่ได้ไหมกูนี่เจอนะ
ยกโยนโยนยกยกโยนโยนยก
เอาไปกินนี่เลยกันเลย เอาไปหัวเล่งเนี่ย57 ปีแล้ว
ครับวันนี้ก็วัด10 คู่นะครับ10 คู่ราคาอยู่ที่
ถ้ากันเป็นตัวเองมา
แดงเป็นต่อนะครับแดงเป็นต่อกับราคาผมแจ้งตลอดเป็นระยะนะครับแดงเป็นต่อ
ได้ยิ้มมาตัวเองตัวเดียว
ต่อเลยตอนนี้ ราคาขึ้นไปเลยครับต่อ
คมคมจมจมกันไว้ แล้วเกี้ย
ก็วางกับตัวเย่พี่นะครับวางกับตัวเย่พี่
เกี้ยแล้วคำเกี้ยแล้วคำ
เล่เหมือนหัวหลังลายหลังแท้นะครับ
ยิ้มก็เป็นตัวยิ้มก็ติดกุ้งหัวมันติดกุ้งกันตัวยิ้มตัวเดียว ก็ติดกุ้งหัวติดข้าหน้าเลยแล้วปกติเลย เป็นตัวยิ้มหน้าแล้วหัวเป็นอะไรเรื่อง
นี่ เล่นุ้ยเป็นรางลายหลังรัดวะ
คือว่าก็โตกันแล้วก็พวกกันเลยโต แล้วก็โตแต่ก็ตีกัน โอเค
สี่ต่อสี่ต่อแล้ว ราคาอยู่ที่แดงครับราคาอยู่ที่แดง
ตีไปโอเค
เอาได้อร่อยต้องลอยมา
มาจะมาเราต้องก่อน
ยังตามไปต่อเดี๋ยวผมเลยก่อน ถึงมา ราคาอยู่ตัวแดงไอ้ลังทาดมันอวดมาไม่ใช่มันอวดเลยปั่นเบอร์มันซุ่มมาแต่ละดอกครับลำเติบลำเติบ ที่รู้มานะครับว่ามันวางตัวเติบพี่ นี่
อวดไป
ไอ้แดงนี้ไม่ใช่กูว่างมันบอกกันตายไอ้แดงนี้ไม่เคยว่าง
อวดหยอดไป
นี่มาลำใหญ่
ตั้งออก
นี่
โนดโยนไป ดำโยนไป
17มีต่อกับ17มีต่อ มีต่อมีลูกเนียงมีลูกเลี้ยง ไอ้แดงเข้าไปไอ้ลังกาเข้าไป
แย่งที่ก้อนแย่งที่ก้อน
พี่พวกต่อกับพี่พวกต่อ ก้อน มีโดกัน
โตโยต้า
มัดสแตงกัน เรานาฬิกาเรือนเล็กในชีวิตติดรือตอนอายุ17 ปีคือมัดสแตง
ผมเหมาบ่อยไปซื้อรถไม่ยันผมไม่มีเครื่อง มันใจมันไม่ได้ผมไม่เอา ผมกลัวไม่เห็น
เราไว้หลังราชยังแตง
โยนหัวไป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 
หลังราชยังแตง แล้วไม่เคยว่างตัวเล็กไอ้หลังราชวันนี้ว่างตัวเตอไว้เด็กนี่ลุย
แดงมันยังไม่จ้าเท่าไดก่อนแต่ว่าห้างยับอีวีวี
นี่คนนี้รองปันซี่ได้ใกล้กินแล้วป่านี้
ห้างยับอีวีวี
หกเรียกร้องแล้วหกเรียกร้องแล้ว
ใกล้แล้ว เกียร์หน้าไปโยนไป
นี่หลังรัด หลังรัดได้ไม่ได้
จัดป่าไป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 
นาทีนกนาทีเป็นนาทีตายหลังรัดวะ แย่งร่องและนาทีนี้แย่งกันร่องแย่งกันร่อง
เกี่ยวคอไป
นาลงทุนกับนาลงทุนนาลงทุน่
นี โยนไปที่ก็แล้วไอ้เด็กก็ไม่ตาเอาออกจังหวะนี้น่าลงทุนแล้ว
เอาไปปันซ้ำแล้ว ไอ้แดงเวียงดอกอันนาลงทุนควายแดง
ตูก็เลี่ยมเนียนเอาตา อย่าว่าหนุ่ยไม่เลย
แดงต่อปันสองปันสามอ่ะ
หนุ่ยก็เรียนวิชามาจากพระตำจำจังเหมือนกัน
แดงต่อปันสองแดงต่อปันสอง
โอ้เกี่ยวแล้วกับพระตั้งจำจัน
ไอ้หลังตราดก็ยังสู้ครับ
อย่างสู้ก่อนเอาตาอย่างสู้ดีก่อน สู้ดีๆ
ปันสามต่อนะครับสามต่อไอ้แดงต่อปันสามไอ้แดงต่อปันสาม ไอ้หลังรัดไปหลังหลังรัดไปหลังแดงไปหลังแดง
ผมไม้ จ่อแทงไปจ่อแทงไป
แดงก็ยังจอมตลอดอยู่เอา
ไอ้แดงไม่เกี่ยวแล้วแดงว่ากูจับแล้วกับบิดงัด หลังจากขึ้นทับอีทับอยู่ไหม แดงว่าหลอกวัดกับยางมันเอาลูกเอา
แล้ ว
จัดว่าไปว่าพี่น้องเออก้าวมาเล็กเนี่ยที่
ก้าวมาไม่
โหตั้งไงก้าวมา โหตั้งไงก้าวมา
เบิร์นไปนาครับ เบิร์นไปนาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แย่งว่านไปที่กับลาว แยกไว้ดำก่อน เกียร์ดำกับเกียร์ดำ
กาจังแต่เพื่อนรอง1,400จนขึ้น1,700นะครับแล้วก็ราคาพลัดลงไปแล้วแดงนี้จอมแต่รถ นี่
เอาตาหน่วยดอน หน่วยดอน กาหมาคนเกียรติ หน่วยดอนเกียรติติด เกียรติติดเกียรติเหม็นเกียรติแน่นอนพาเข้าไป พาเข้าไป ไม้โง่ไม้ดุงไม้แดง
ไม่เอาหลังร้านไม่เอาเลยครับ
มันดื้อ มันดื้อกับ หนุ่ยไม่เอาเลยมันแต่งจะไปใจ ไปแต่หนุ่ยไปดักเดียวนี่หนุ่ย
มาแล้ว
กับ
นี่
วิ่งวัวแอนเหล่ลังนะครับวิ่งวัวแอนเหล่ลัง อย่าแอนเหล่หน้าครับ ตาเหล่หน้านี่
นี่แทงเจ้านายตะไว้เตดาที่
เราไม่รู้ว่ามันไปทางไหน เอาตาเกียรติหนุ่ยตา
ไอ้หลังร้านนี่แทงเจ้านายตะไว้เตดาที่
เสียงต่อว่าจิวาได้
ดูโตมาเนี่ยเนี่ยว่า
ไม่รู้กับวัวแต่กับเจ้านายนี่ไม่กลัว
แดงแดงนะแดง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 รอจูแดงนะแดงรอจูแดงรอจูแดงรอ
หน้าไม่กล้าแล้วผมว่าหน้า
แดงรอจูแดงรอจู
ไม่มีราคาอะไรแล้วครับตอนนี้
แดงรอจูมือนะแดงรอจูมือ
เราแล้วครับเราแล้ว
แดงรอจู